มาติดตามกันต่อกับบันเทิงต่างประเทศนะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง Wolf of Wall Street นั่นเองที่ล่าสุดกลายเป็นหนังที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์มากที่สุดในปี 2014 ค่ะ
Yeah.
How much money you make?
I don't know, 72,000 last month.
Wolf of Wall Street ค่ะหนังเรื่องเยี่ยมของผู้กำกับมาร์ ติน สกอร์เซซีนะคะ
You show me a pay stub for $72,000 on it, I quit my job right now and I work for you.
กลายเป็นหนัง ที่ถูกละเมิด ลิขสิทธิ์มากที่สุด ในปี 2014 จากการสำรวจ ของ XPCO ค่ะ
Hey, listen, I quit.
โดย Wolf of Wall Street ค่ะ
Yeah, I'm going into stocks.
ที่สร้างจากเรื่อง จริงของนายหน้าค้าหุ้น
My name is Jordan Belfort.
จอร์แดนเบลฟอร์ดนะคะ
At the tender age of 22, I headed to the only place that could fit my high-minded ambition.
ที่นำแสดงโดยลีโอนาร์โดดิคาปริโอ ค่ะถูกดาวน์โหลดอย่างผิดกฎหมายมากกว่า 30 ล้านครั้ง
Again, move the money from your client's pocket into your pocket.
โดยนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 23 ธันวาคมปี
But if you can make your client's money at the same time, it's advantageous to everyone, correct?
2014 นั่นเองค่ะ Wolf of Wall Street นะคะเข้าฉายตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมปี 2013 ค่ะ และได้รับคำชมอย่าง ล้นหลามจากนักวิจารณ์ทั่วโลก
I started my own firm out of an abandoned auto body shop.
ทำรายได้ใน อเมริกาไป
We will be targeting the wealthiest 1% of Americans.
116 ล้านดอลลาร์นะคะ และทำรายได้จากทั่วโลก 392 ล้าน ดอลลาร์ค่ะ
I love three things. I love my country, I love Jesus Christ, and I love making people rich.
โดยเล่าเรื่องราวของกลุ่ม นักค้าหุ้นที่ทำวิธีการคดโกงทุกอย่างใน
Hello?
แวดวงการ
I needed more than another
เงินจนร่ำรวยนะคะก่อนสุดท้ายจะต้องโดนจับจากเจ้าหน้าที่ของ
This script,
รัฐบาลค่ะ
I'm going to teach each and every one of you
ส่วนแอนิเมชัน ยอดฮิตนะคะ
to be the best.
อย่างเรื่อง Frozen ที่ฮิตแรงข้ามปีเช่นกันก็ตามติดยอดดาวน์โหลดอย่างผิดลิขสิทธิ์มาที่อันดับที่ 2 ค่ะ
I was becoming a legend.
ส่วนอันดับที่ 3 นะคะ ตกเป็นของหนังไซไฟเรื่องเยี่ยม อย่าง Gravity นั่นเองค่ะ
Yeah, but married people can't have friends.
แต่ที่น่าแปลกใจนะคะก็คือเรื่อง Guardians of the Galaxy ค่ะที่ทำ
I was making so much money, I didn't know what to do with it.
รายได้ถึง 772 ล้านดอลลาร์ในปี 2014 เป็นหนึ่งในหนังที่ทำ เงินสูงสุดแห่งปีนะคะ
Dad, we're not poor anymore.
แต่กลับไม่ติดอันดับยอดดาวน์โหลดอย่างผิดกฎหมาย อาจจะเป็นเพราะว่าประชาชนพากันไปชมหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ สนุกสนานเนาะแต่ก็อยากให้ไปดูในโรงกันดีกว่าเนาะ
จริงๆมันก็คนละ feel กันนะคะ ถ้าเกิดอยากกลับมาดูที่บ้านอีกรอบก็ซื้อ
ค่ะ
DVD ก็ได
ถูก้ต้อง
ใช่ไหมจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำหนังนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าจะกลับมากับ Seoul Inside เป็นเรื่องราวของซีรีส์กันบ้างนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของยุนอาเดี๋ยวเธอจะรับซีรีส์จีนเรื่องแรกแล้วล่ะค่ะ